สวัสดีครับ
ถืกบ่เลข
มื้อนี้ ถืกอยู่ครับ
ถืกหลายสำนักบ่
ถืกกับหลายสำนักพอสมควรอยู่ครับ
เตี้ย
กับ
น้องพี่เป็นจั่งใด
น้องพี่กับเขาเต็มๆเลยครับแค่วุฒิน้ำไส้บ่ได้มาตัด
ป้า ตัด บ่ตัดให้น้อง
แม่นครับ
ป้าด53น้องพี่แม่ค่ะท่านผู้ชม อัน530ให้ตั้งแต่ตอนน้ำเชี่ยไปปล่อยอยู่เฮียนเนาะ
ครับ
บาดนี้ก็มาบอกอีกค่ะท่านผู้ชมเลขน้องพี่
ครับ
งวดนี้ตามน้องอีกเด้อค่ะ ตัวเก่านี่ล่ะ
ครับผมว่าตัวเก่านี่แหละครับ
ค่ะ เนาะ
เพราะว่างวดก่อนก็เขา
เอาเลขเข้าสลายสำนักอยู่แม่นบ่
แม่น
ค่ะ อันแต่ว่าเซียนพอบินเดียวเพิ่นก็มาแล้ว
ครับ
ค่ะ ปู่ลึกลับกับเขาแม่นบ่
แม่นครับก็ผู้578
โอ้ปู่578ป๊าดค่ะท่านผู้ชมเอามาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ ขอบพระคุณทั้งปู่กับขอบพระคุณปู่แล้วก็เซียนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ พอบินเดียวค่ะ วงกลมที่
35ครับ
35 ค่ะ
เน้นให้พร้อมนะครับ
ค่ะ เอาอันนี้ว่างเอามาก่อนสอนไปนำค่ะท่านผู้ชม เขียนงวดเก่า
งวดเก่านะครับ
ตัวใหญ่ๆให้พี่น้องเพิ่นนำเฮาสรุปเลข
ครับ
งวดเก่า อันนี้แม่พระโขนง
ครับ แม่พระโขนง
เพิ่นเข้าทั้งสองตัวเลย
ครับ
ค่ะ อันอย่าหันมาเด้อหำ ก้มไปเขียนเลย
ครับ
อันวงกลมบาดนี้
วงกลม3นี่เนาะ
3กับ 4วงกลมเลย3กับ4แม่เขา3กับ4บน
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม แม่พระโขนงเพิ่นกะมาใหม่
ครับ
เพิ่นเข้าเลขวิ่ง เพิ่นว่ามันบ่หลุดจักเที่ยค่ะท่านผู้ชม เข้าอีหลี3กับ4ค่ะ เลขออก
453
453ล่างบ่มีผู้ใดถูก
ครับ
ค่ะ เอาเก็บออกบัดนี้
งวดเก่านะครับ
งวดเก่า
ปู่สารคามกับอาจารย์พานทองครับ
อันอาจารย์พานทองบรรลุนนี่ อู๋นำไชยต้องขีดละให้นะ
ครับ
ขีดปึ๊บ นั่นละเพิ่นเป็นเลขเด่น
ครับ
เลขต้องติดบนไหม
ต้องมีจักตัวนี่เนาะ
แมน
ครับ
ค่ะ ต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง
งวดเก่าเนาะครับ
ค่ะ เอาบัดนี้งวดเก่าปู่สารคามเพิ่นเข้าหยังวงกลมให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ปู่สารคามเพิ่นเขา35ครับ
แม่น
เน้นให้พร้อมได้เลยครับ
ค่ะ ตัวเน้นพร้อม
ครับ
ค่ะ อาจารย์พานทองเพิ่นแตกจักตัวนี่สามตัว
สามตัวเลยครับ
วงกลมเลย ตัวเด่นค่ะท่านผู้ชมสามตัวค่ะ
ครับผม
สอนไปนำค่ะ เมื่อคืนเป็นพอ มื้อนี้เป็นแม่ เอาเก็บเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
มาทาง
น้องพี่ค่ะ
ของ น้องพี่เนาะครับ
น้องพี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่คันแตกให้น้องเห็นบ่53เต็มๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เอาตามไม่เด้อค่ะท่านผู้ชมน้องพี่นี่เลขเพิ่นเข้าตั้งแต่530พุ่นน่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ530เอางวดเก่าเขียนให้พี่น้องแหน่บาดนี้
ครับ งวดเก่าเนาะครับ
ค่ะ
น้องพี่ก็อย่าลืมนะครับ73นี่อาจจะมาครับ
73ค่ะ
เพราะว่า
ตัวเก่าตาม
แม่นครับ มักแต่ตัวเก่าที่น้องพี่นี่
เนาะเอาเลขปูเด้อบาดนี้
ครับ
อันเลขปูว่าแม่นพระเด้อค่ะท่านผู้ชมปู
ครับเป็นพี่น้องนี่แหละครับ แต่ได้เรียกชื่อว่าปู่เนาะครับ
ค่ะเพิ่น
ทางบ้านเป็นพี่น้องนี่แหละครับ
อันนี้ปูวิไสปูอาอูค่ะท่านผู้ชม
ปู่วิไสเนาะครับ ครับ ก็เขาตรงๆเลยนะครับ นี่ครับ
เข้าตัวกลับค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับ
ค่ะ เอา
ล่างพร้อม
เพิ่นให้ล้างมันขึ้นบน
ครับ
ค่ะ เอาออกบัดนี้
ปู่ลึกลับกับปู่578นะครับ
โอ้เต็มเต็มเลยเนาะ
ครับ ปู่กับเขาทุกคน
ปูลึกลับเต็มเต็มเลยเกือบแตกสามตัว
ครับ
เอาวงกลมให้พี่น้องแน่บัดนี้
53 เนาะครับ นี่ครับบ่ต้องกลับเลยครับตัวนี้
เนาะงวดหยังบัดนี้
งวดเก่าเนาะครับ
ค่ะ
งวดนี้ผ่านไปแล้วเนาะครับ
นี่ล่ะสรุปเลขเฮ็ดให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่แฟนคลับเบิ่งจังซี่
ครับ
บัดนี้งวดหน้าเฮาไปตามปู่ลึกลับบัดนี้ก็เอาชุดนี้มาเทียบกับของใหม่ให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
ผู้เพิ่นเข้ามาที่หลังเพิ่นสิได้รู้ว่าสำนักนี้เพิ่นเข้าบ่น้องวดว่าหันนี่
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็สิได้เบิ่งวันที่31ต่อไปนี่สิออกวันที่16สิงหา
โอ้ อีกโดนตัวนี้
ก็16สิงหาเขาก็เอา16สิงหามาเทียบกับของเก่าให้เพิ่นเบิ่งค่ะ
ครับ เอามาทางผู้578นะครับ
ค่ะ
เน้นให้พร้อมเลยครับ35
ค่ะ วิ่งบนพุ่นน่ะปูเขา
ครับ3
ค่ะ
โอ้ กลับกันด้วยเนาะครับ
ค่ะ
เน้นตรง
กลับกัน
ครับ
เอางวดเก่าค่ะ
ครับผม
งวดเก่าค่ะท่านผู้ชม
งวดเก่าเด้อครับ
ค่ะ
งวดต่อไปก็คือ16สิงหาเด้อครับ
ค่ะ16สิงหาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ เอาไปทางคนต่อไปเลยครับ
พี่น้องอย่าถิ่มเลขน้องพี่เด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่า 530น้องก็เข้าทั้ง30เข้าทั้ง 50ค่ะท่านผู้ชมบัดสุดท้ายมาเข้า530ค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
บัดนี้จั่งใดมาประกบให้อ้ายอีก573มาออก53อีกค่ะ
โอ้
เหลืออีกเนาะเฒ่า
นี่เนาะครับ
57กับ73
ยังออกมาหากันได้ไม่ลืมตัดให้ครับ
แม่น ให้อู๋นำไชยแตก ลองแตกเบิ่งดูสิเฮ็ดจั่งใด
นี่ครับ
แตกได้สามคู่สิเฮ็ดเป็นบ่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งตัวอย่าตัวใหญ่หลาย
57 กับ53เนาะครับ นี่ครับ เพราะว่า73ก็ให้มาแล้วครับ มี3ครับ
ตามเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะโอ้เข้าหมดทุกช่องเด้หำ
ครับ
เพราะว่ามีพ่อ FC เพิ่นว่าน้ำเชียให้ลูกชายเฮ็ดคลิปแหน่เพราะว่าพังคาดวงน้องพาพี่น้อง FC ถือกันนะ
ครับ
ค่ะ
แต่กับอาจารย์พันทองนี่คักอีหลีเนาะครับ
เนาะอาจารย์พานทองเบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ มาสามตัวเลยเนาะครับ
ตัวเด่นกอดข้อกันมากค่ะ
ครับ
ปีนี้มาสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขเด่นเพิ่นที่ออกน่าจะเป็น190เนาะค่ะท่านผู้ชมคันจำบ่ผิด
ครับ
งวดนี้มา453ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นสิปล่อยต่องวดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อู๋นำไชยในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้กับฝนตกเนาะครับ
ค่ะ
บ่ได้ออกไปไสครับ บรรยากาศหลังบ้านครับ
พี่น้องบอกว่าให้น้ำเชียกับลูกเว้าไทยให้ชัด
ครับ
<laughs> ค่ะก็สิพยายามเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าก็
อีสานเนาะครับ
<laughs> ค่ะเอาสู้สู้สู้กันใหม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็รอคลิปหน้าเด้อค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียกับอู๋นำไชยเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
16 สิงหาเด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ